สวัสดีค่ะ พี่น้องคะวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับยายตุ๋ย วันนี้ ก่อนที่ยายตุ๋ยจะพาเข้าสวนก็เลย พามาชมความสวยงามของดอกไม้ค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่อยู่ในสวนยายตุ๋ยเองนะคะ แต่เขายังไม่บานค่ะ ดอกเขายังตุมๆอยู่นะคะ สวยงามมากเลย ดอกเขาจะเป็นสีชมพูเป็นพวงเลยนะคะ เดี๋ยวตอนที่ เขาบานยายตุ๋ยจะพามาชมอีกทีนึงเนาะ แต่ก่อน นี่แหละที่ยายตุ๋ยจะพาไป ดูอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ในสวนยายตุ๋ยเป็น ยายตุ๋ยไปขุดเจอหัวมัน หัวมันอะไรก็ไม่รู้พี่น้องไม่ใช่หัวมันอ่ะมันเป็นหัวหญ้าอะไรก็ไม่รู้ หัวใหญ่มาก เดี๋ยวจะพาไปดู ยายตุ๋ยชอบออกมาสวนตอนเย็นๆพี่น้องจ๋า ดอกไม้บางชนิดก็ สวยงามช่วงเย็นๆ อันนี้ก็เป็น forget me not นะคะ ยายตุ๋ยจะมาเก็บหญ้าว่าจะเอาหัวมัน หัวแก่นตะวันมาปลูก ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นบริเวณ greenhouse ด้านหลัง green ด้านข้างของ greenhouse ยายตุ๋ยเนาะตรงนี้ เมื่อกี้นี่ยายตุ๋ยไปขุดหญ้านะคะ แล้วก็ไปเจอ ไม่รู้หัวมันอะไร คล้ายๆกับหัวมันสำปะหลังอะพี่น้อง หัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาไปดูเพราะว่าเมื่อกี้นี่ขุดได้หัวเดียวแล้วก็ยังเหลืออีกที่ ยังเหลืออีกที่หนึ่ง เดี๋ยวจะไปขุดออกเพราะว่า มันอาจจะเป็น ไอ้นี่ก็ได้ มันอาจจะเป็น ต้นหญ้าต้นอะไรอ่ะ ยายตุ๋ยก็เคยได้ยินพ่อใหญ่พูดเหมือนกันว่า ไอ้หัวไอ้เนี่ย มันจะเป็นหัวหญ้าเนาะยายตุ๋ยก็ไม่รู้ เดี๋ยว เอาหญ้านี้ออกก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เนี่ยจะเอาหัวมัน เอาหัวแก่นตะวันมาปลูกตรงนี้ยายตุ๋ยมาขุดดินว่าจะเอาหัวแก่นตะวันมาปลูก แต่ปรากฏว่า มาเจอหัวเนี่ย คล้ายๆกับหัวมันเลย คล้ายๆกับมันสำปะหลัง แล้วก็มันจะมีหน่อขึ้นมา เนี่ยมันจะมียอดขึ้นมาอย่างเงี้ย ที่ยายตุ๋ยดึงออกมามันจะคล้ายๆกับที่เพื่อนเขาบอกว่าเป็น ตำลึงฝรั่งอ่ะพี่น้องจ๋า แต่ยายตุ๋ยก็ไม่รู้เนาะว่ามันใช่หรือเปล่า ยังมีอีกหัวหนึ่งเดี๋ยวยายตุ๋ยจะพามาขุดนะคะ ยังมีอีกหัวหนึ่ง ยังขุดไม่หมด เมื่อกี้นี่ขุดอยู่ตรงนั้นอ่ะ ได้ครึ่งเดียว แต่ตรงนี้ยายตุ๋ยเห็นมีหัวเบ้อเร่อเลยนะคะ เดี๋ยว ลองขุดดูสิ หัวใหญ่มากพี่น้อง มันเป็นเถานะคะ ยายตุ๋ยก็ไม่รู้นะว่าไอ้ที่เพื่อนๆเขาบอกว่าไอ้ ตำลึงฝรั่งอ่ะ มันเป็นแบบไหนเนาะพี่น้องยายตุ๋ยก็ยังไม่เคยกิน เนี่ยรากมันยาวมากเลยเดี๋ยวยายตุ๋ยจะลองขุดดูซิว่ามันเป็นแบบไหนเนาะ โอ้ ไปไกลเลยนะเนี่ยเข้าไปอยู่ในกรีนเฮาส์ยายตุ๋ยเลยพี่น้อง เข้าไปไกลเลย รากยาวเลยพี่น้อง รากมันยาวเลย อุ๊ย ขาดแล้ว เนี่ย พี่น้องดู คล้ายๆกับ มันสำปะหลังเลย ยายตุ๋ยไม่แน่ใจนะคะว่า มันจะใช่ตำลึงฝรั่งอย่างที่เพื่อนๆบอกหรือเปล่าเนาะ รากมันอะเง่ามันจะใหญ่อย่างนี้เลยพี่น้องเดี๋ยวขุดดู อยู่ลึกๆเลยนะคะเนี่ย โอ้เง่าใหญ่มากเลย อุ๊ย โอ้โห ได้ยินเสียงไหมพี่น้อง ดูดิ ดูเง่ามัน อันนี้ออกมาได้แค่นิดเดียวเองนะคะอยู่ข้างล่างอีก เดี๋ยวยายตุ๋ยจะต้องขุด เดี๋ยวยายตุ๋ยจะขุดก่อนนะ โอ้โหหัวใหญ่มากเลย อย่างเงี้ยมันขึ้นมาแบบ เป็นเครือเป็นเถา คลุมกับไอ้คลุมพวกต้นผักยายตุ๋ยนะพี่น้องเนี่ย เหลือนิดเดียวมันก็ขึ้นนะ เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยพ่อใหญ่เขาก็บอกยายตุ๋ยบอกว่ามันจะเป็นหัวอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมุติว่ามันเหลือ หัวมันอยู่นิดเดียวอยู่ในสวนอยู่ในดินน่ะ มันก็จะขึ้นใหม่ หัวใหญ่มาก นี่ ยังได้ไม่หมดนะคะเนี่ย ยังมีเหลืออีกในดิน ดีนะที่ยายตุ๋ยมาเจอเนี่ยพี่น้อง ต้องทำร้ายมัน ขุดออกไป เหลืออยู่นิดเดียวในสวนมันในดินมันก็ยังเกิด เนี่ยรากของมันสามารถที่จะเกิดได้อีกเยอะเลย ขุดไม่หมดยังอยู่ใต้เนี้ย ใต้ดินเยอะเลย ยังเหลือเยอะเลยพี่น้องอยู่ใต้ดิน ไส้เดือนก็เยอะ กลัวเหมือนกันนะไส้เดือนอะไม่กลัวหรอกคือ มันจั๊กจี้ขยะแขยง นี่ตัวว่าจะเอา แก่นตะวันมาปลูกตรงนี้พี่น้อง โอ้นี่ยังขุดมาได้อีกเยอะเลยดูสิ
ก่อนที่ยายตุ๋ยจะไป ปลูกแก่นตะวันเดี๋ยวยายตุ๋ยจะมาหาไอ้นี่ก่อนพี่น้องจ้า จะมาหาตะข่าย จะมาหาตะข่ายแล้วก็จะเอาไปคลุม หัวแก่นตะวันที่จะไปปลูกใหม่เนาะเพราะว่าไอ้เจ้ากระรอกเนี่ย มันชอบไปขูดกิน คือถ้าเราคลุมตอนที่ต้นมันยังไม่โต มันก็สามารถที่จะโผล่ขึ้นมาไอ้ตามร่องนี้ได้เนาะ แต่ไอ้ต้นเนี้ย ดู ผักสวิตชาร์จยายตุ๋ย สวิตชาร์จมันตอนที่ยายตุ๋ยเอามาคลุมน่ะคือต้นมันยังเล็กอยู่เนาะมันก็เลย ลอดขึ้นมาตรงช่องว่างของตะข่าย เนี่ยก็เริ่มเป็นดอกแล้วนะคะ สวิตชาร์จยายตุ๋ยเริ่มเป็นดอกแล้ว แต่ยายตุ๋ยคงไม่ขุดนะคะวันนี้หัวแก่นตะวันเพราะว่าของเก่าที่ขุดเอาไว้ตอนนั้นน่ะเนี่ยยายตุ๋ยขุดว่าจะเอาไปตำ แต่กินไม่หมดพี่น้องจ๋าขุดไปเยอะ ก็เลยเป็นหน่อเนี่ยยายตุ๋ยว่าจะเอาไปปลูกอันนี้แหละคงจะพอ ไม่ปลูกเยอะนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้ยายตุ๋ยก็ เตรียมดินเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเอา หัวแก่นตะวัน มีแต่หัวใหญ่ๆ
ปกติแล้วบริเวณตรงนี้ยายตุ๋ยจะไม่ปลูกอะไรนะคะเพราะว่ามันเป็นบริเวณที่อับแสงเนาะ ก็จะมีแสงแดดช่วงเช้าบ้างนิดหน่อย แต่ตอนบ่ายนี่ก็แสงไม่มีแล้วค่ะ ก็รอดูว่า หัวแก่นตะวันยายตุ๋ยจะได้ผลหรือเปล่า
เสร็จแล้วยายตุ๋ยก็จะเอา ตะข่าย มาคลุมพี่น้อง ตะข่ายมาคลุมอย่างนี้เลย ปิดไว้อย่างนี้ก่อนกระรอกมันก็ไม่สามารถที่จะมาขุดหัวแก่นตะวันยายตุ๋ยกินได้
แก่นตะวันก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณมากที่มาติดตามเป็นกำลังใจให้ยายตุ๋ยเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะว่ายายตุ๋ยจะพาไปทำอะไรอยู่ในสวนเนาะ ดูแลสุขภาพนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ